สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตอุปกรณ์ต่อพ่วงกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทั้งใหม่และมือสองนะครับอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรมีสองสาขานะครับ วันนี้เรานำเสนอกับโรตารี่ที่ยอดขายดีที่สุดเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ สินค้าได้คุณภาพแน่นอนนะครับแกร่งแรงทนต้องโรตารี่ฟาร์มเทครับประกันหนึ่งปีนะครับผม วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ อ่าก็จะมีเมื่อวานนะครับมีอุปกรณ์โรตารี่ฟาร์มเทคมาเข้าเข้ามาใหม่นะครับ ก็มาอยู่ประมาณสามรายการนะครับก็จะมี หนึ่งจุดหก เมตร หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สองจุดสอง เมตรนะครับ สองจุดสอง เมตรนะครับจริงๆเรามีตัวเล็กกว่านี้ก็มีนะครับเป็นตัวขนาดแปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสาม เมตรนะครับ นะฮะ ก็แปดสิบเซนจะเป็นตัว ใส่รุ่น B นะครับเข้าลองอ้อยนะครับวันนี้เรานำเสนอกับรุ่นมาตรฐานนะครับที่นิยมใช้กันมากที่สุดขายดีมากที่สุดก็ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับเป็นโรตารี่อ่าขนาดกว้างนะครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับมีจำนวนใบปั่นอยู่ที่ สี่สิบแปด ใบปั่นนะครับ รับประกันหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับ นะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผม สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นขนาด หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับก็ใบปั่นจะมีทั้งหมดอ่า ห้าสิบสี่ ใบปั่นนะครับก็คือเก้าแถวนั่นเองนะครับมาตรฐานนะครับช่องฟันเนื้องานก็ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับก็อาจจะกว่าขึ้นไปหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็คือเราบอกคร่าวๆรวมๆไปแล้วกัน นะครับแล้วก็ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับ ก็จะมีทั้งหมดใบปั่นทั้งหมดหกสิบใบปั่นนะครับเป็นสิบแถวนะครับความกว้างภายในของช่องฟันนะครับเนี่ยฮะช่องฟันภายในก็เท่ากันนะครับผมเท่ากันก็คือเท่ากับตัว หนึ่งจุดแปด แต่แถวจะชิดขึ้นนะครับแถวจะชิดขึ้นนะฮะ อย่างอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับเนี่ย หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับแถวมันจะห่างกว่า นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ นี่ฮะแถวมันจะชิดกว่านะครับ ก็เน้นงานละเอียดนะครับแต่ก็ราคาแตกต่างกันไปนะครับตัว หนึ่งจุดแปด ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วก็ตัว หนึ่งจุดเก้า ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้เรามีสินค้าสต็อก ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับผมรับประกันหนึ่งปีทุกตัวนะครับ สำหรับคนที่เคยใช้แล้วนะครับก็จะรู้ว่าเออโรตารี่ฟาร์มเทคมันดียังไงเนาะส่วนใหญ่ที่รีวิวลูกค้ารีวิวกลับมาก็จะในเรื่องของ อ่าการประประหยัดน้ำมันลดนะฮะเรื่องความร้อนเครื่องยนต์ก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็ อ่า เอ่อยังไงอ่ะไม่หนักรถนะครับก็คือ โรตารี่ไม่อุ้มดินนะครับไม่อุ้มดินสลัดดินดีนะครับผมโซ่ก็เบอร์ใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานรับประกันกล้ารับประกันถึงหนึ่งปีเต็มนะครับ ถึงจะมีปัญหานะครับลูกค้ามีปัญหาก็สามารถอยู่ในเคสรับประกันสามารถเปลี่ยนอะไหล่ให้ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเผื่อบางทีไปใช้งานเกิดอุบัติเหตุเนาะอย่างเช่นโดนตอโดนอะไรเงี้ยครับก็ พวกลูกปืนลูกอะไรแตกนะครับทางร้านก็ support นะครับในเรื่องระบบรับประกันให้นะครับอ่าก็มี หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองเมตรก็มีนะครับสองเมตรมีการเปิดตัวใหม่นะครับแต่อันนี้ยังไม่ใช่นะฮะจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสองเมตรนะครับรุ่น fast นะครับก็คือรอบเฟืองจะไวกว่าตัว สองจุดสอง เมตรตัวเก่านะครับอันนี้ สองจุดสอง เมตรตัวเก่านะครับเจ็ดสิบสองใบปั่น จะมีตัว fast เข้ามานะครับราคาก็จะแพงขึ้นมา หนึ่งพัน นะครับอย่างตัว สองจุดสอง เมตรตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ตัว fast จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ เร็วขึ้นรอบเร็วขึ้นนะครับนี่ฮะตัวแปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนก็ อ่ายี่สิบสี่ใบปั่นนะครับนี่ฮะ แต่จริงๆมันก็แปดสิบกว่านะครับลูกค้ามันแปดสิบห้า แปดสิบเจ็ดเซนนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดแปดสิบเจ็ดเซนนะครับเนื้องานนะครับแปดสิบเจ็ดเซน นะครับก็ใส่รุ่น B นะครับรุ่น B ได้นะครับ บี สองหนึ่งสองสี่ นะครับใส่ได้ เนื้องานอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ในเขตภาคเหนือภาคกลางนะครับนะฮะก็ ลูกค้าสนใจก็มีส่วนลดให้แต่ละเดือนนะครับ อย่าง เอาเป็นว่าเดือนตุลาคมแล้วกันเนาะเดือนตุลาคมนะครับเป็นเดือนที่ลูกค้าบางรายก็จะลงงานกันนะครับทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็ถ้าลูกค้าแจ้งมาว่า ติดตามมาจากช่อง YouTube นะครับหรือใน Facebook ของเพจร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับว่าดูในเรื่องของ โรตารี่ฟาร์มเทค นะครับรับส่วนลดทันที สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาทนะครับจากราคาที่ตั้งไว้นะครับที่แจ้งไปนะครับก็ลดทันที สองพัน บาทบอกว่าแจ้งมาจาก ใน YouTube นะครับผมติดตามจากใน YouTube นะครับ ก็ลดทันที สองพัน บาทประจำเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ตรงช่องแสดงความช่องรายละเอียดเนาะก็ลองไปติดตามดูกันนะครับประจำเดือนตุลาคมนะครับอันนี้ว่า ก็จะขึ้นเดือนใหม่อยู่แล้วนะครับกันยายนนะครับพรุ่งนี้ก็ตุลาคมแล้วสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับกับ โรตารี่ฟาร์มเทค มีโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะครับแตกต่างกันไปนะครับเดือนหน้าลด สองพัน บาทนะครับช่วยเหลือเกษตรกรนะครับช่วงนี้ก็ฝนฟ้าตกเยอะนะครับบางพื้นที่น้ำท่วมเนาะก็ค่าใช้จ่ายค่า ก็บางพื้นที่ก็เสียหายไปนะครับก็ช่วยเหลือเกษตรกรไปนะครับใครที่ต้องการซื้อโรตารี่นะครับไว้ปั่นนาหรือปั่นดินแห้งก็ได้นะครับลูกค้าไถแล้วปั่นดินแห้งก็ใช้โรตารี่ฟาร์มเทคเนี่ยโอเคแน่นอน นะครับผม ก็ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับก็ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ